เห็นไหมคะ บินอยู่ข้างบนนะคะ เห็นไหมคะ จุดขาวๆนะคะ บินอยู่ค่ะที่เหนืออาคารนะคะ ตอนนี้ก็บินมาอยู่ตรงข้างหน้าแล้วอะค่ะ แต่ว่ามันอยู่สูงนะคะ กล้อง iPhone ไม่สามารถที่จะถ่ายได้ชัดเจนนะคะ ก็พาเพื่อนๆชมสวนสาธารณะนะคะ ที่อเมริกาไปด้วยกันนะคะ เขาบอกว่า ให้ระวังนะคะ จะมี aircraft หรือว่าเครื่องบินประดิษฐ์เนี้ย บินต่ำนะคะ วันนี้ไม่เห็นคนขี่ม้านะคะ น่าจะเป็นเพราะว่า Wora วิ่ง ไปไม่ไกลเท่าที่ควรนะคะ วิ่งไปประมาณแค่ 3-4 กิโลนะคะ แต่ถ้าไปลึกเข้าไปอีกเนี้ยก็ จะมีชาวเม็กซิกันนะคะ ส่วนมากเขาก็จะเอาม้ามาขี่กันนะคะ เพราะว่าในสวนนี้เขาอนุญาตให้ขี่ม้าได้ด้วยนะคะ
¿Qué pasó, amigo? ¿Cómo está?
<laughs>
<laughs> Están bonitos los caballos.
เพื่อนๆสังเกตเห็นไหมคะ จะมีต้นไม้ใหญ่เยอะแยะมากมายนะคะ ในสวนแห่งนี้เพราะว่าเขาอนุรักษ์ไว้นะคะ เขาจะพยายามทำให้ สวนสาธารณะแห่งนี้ เป็นธรรมชาติที่สุดนะคะ ได้ยินไหมคะตะกี้ รถจักรยานเขาบอกว่าฉันอยู่ตรงซ้ายมือเธอนะให้ระวังด้วย เป็นวัฒนธรรมที่น่ารักดีนะคะ เริ่มเห็นดอกไม้ ออกดอกบ้างแล้วอะค่ะ นิดหน่อยนะคะ อีกประมาณ 2-3 สัปดาห์เนี่ย มันก็จะบานสะพรั่งนะคะ สีเหลือง สีส้ม สีม่วง สีแดงนี่คือจะเต็ม บริเวณข้างๆ trail ทางวิ่งเลยนะคะ เพื่อนๆที่ ตามคลิป Wora มาหลายคลิปที่เห็นนะวันนี้ Wora ผมสั้นขึ้นนะคะ เมื่อวานนี้ Wora ไปตัดผมมาค่ะ ตัดซอยสไลด์ธรรมดานะคะ ไม่
Careful on this because
มีการสระ ไม่มีการเซ็ตทรงนะคะ ค่าตัดก็40 เหรียญนะคะ อันนี้เป็นร้านธรรมดานะคะ ร้านที่ไม่ได้ แบบว่าหรูหราอะไรมากนะคะ 40 เหรียญคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 1,200 แล้ว Wora ก็ทิปไปอีก 10 เหรียญนะคะ ก็ประมาณ 1,500 ค่ะ ตัดผมที่นี่นะคะ นี่คือราคาที่แบบว่า ถูกแล้วนะคะ ถ้าร้านที่หรูหรา มากๆเนี่ยก็จะเป็น100 เหรียญขึ้นค่ะ อยู่อเมริกาเนี่ยก็คือก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะคะ มันก็เหมือนกันทุกประเทศนะคะ Wora ว่าอย่างประเทศไทยเราเนี่ย อาจจะมีข้อเสียเรื่อง อากาศนะคะ ช่วงนี้อากาศฝุ่นควัน หรือว่าสวนสาธารณะแบบนี้จะมีน้อย แต่ว่าเมืองไทยเนี่ยข้อดีก็คือ การบริการงานบริการอย่างเช่นการตัดผมการนวดอะไรต่างๆนะคะ หรือว่าร้านอาหารราคาจะถูกกว่าที่อเมริกาเยอะมากนะคะ ก็แต่ละประเทศแต่ละที่เนี่ย ก็จะมีทั้ง จุดเด่นและจุดด้อยนะคะ Wora ว่า เรา ก็ต้องพยายามที่จะ ปรับนะคะ ปรับตัวไม่ว่าเราอยู่ที่ไหนนะคะ พอ Wora มาอยู่อเมริกานะคะ สิ่งที่ Wora อยากให้เมืองไทยมีมากที่สุด นะคะ ก็คือเรื่องสวนสาธารณะนะคะ บ้านเราเนี่ยจริงๆแล้วต้นไม้ต่างๆ ปลูกขึ้นง่ายมากนะ คืออากาศดีนะคะ แต่ว่า ก็โชคไม่ค่อยดีนิดนึงนะคะ เรามีการสนับสนุนต่างๆเนี่ยให้มีสวนสาธารณะเนี่ยแทบจะไม่มีใครให้ความสนใจเลยนะคะ มีเฉพาะบางเมืองจริงๆที่ว่าเขามีสวนสาธารณะให้ประชาชนไปใช้ที่จันทบุรีนะคะ ก็ดีนะเขามีสวนเขาเรียกว่าทุ่งนาเชยนะคะ เป็นอ่างเก็บน้ำนะคะ แล้วก็มีสวนให้วิ่งรอบๆนะคะ หรือว่าที่อุดรธานีนะคะ อย่างกรุงเทพเนี่ยก็มีเยอะนะคะ แต่อย่างจังหวัดที่ Wora บ้านเกิด Wora เลยนะคะ ก็คือที่จังหวัดพังงานะคะ เมื่อหลายปีก่อนเนี่ย แทบไม่มีสวนสาธารณะเลยนะคะ มีก็คือค่อนข้างแห้งแล้งไม่มีการปรับปรุงพัฒนานะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย ที่ Wora กลับไปล่าสุด เมื่อ ปีที่แล้วนะคะ ก็มีสวนสาธารณะ เกิดขึ้นนะคะ มันมีประโยชน์กับประชาชนมากเลยนะคะ แล้วก็คนก็ไปวิ่งออกกำลังกาย ไปเล่นฟุตบอล ไปทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันนะคะ เชิญชวนเพื่อนๆทุกคนนะคะ หันมาออกกำลังกายกันนะคะ เราไม่จำเป็นต้องออกกำลังกายที่แบบว่า หักโหมมากนะคะ เราก็เอาให้พอดีกับ อายุนะคะ สภาพ ร่างกายของเราหรือว่าน้ำหนักของเรานะคะ แล้วก็ สภาพเศรษฐกิจของเรานะคะ คนที่ไม่มีเงินเราก็สามารถที่จะ หา นะคะ วิธีการออกกำลังกายหรือว่า สถานที่ออกกำลังกายที่เราไม่จำเป็นต้องใช้เงินมากมายนะคะ เราแค่เดินไปออกกำลังกายนะคะ ที่สวนใกล้บ้านนะคะ หรือว่าออกที่บ้านก็ได้นะคะ ถ้าเราไม่อยากออกไปไหนเนี่ย เราก็ออกกำลังกายที่บ้านได้ ง่ายๆนะคะ บางครั้งวอล่าก็ทำนะคะ ถ้าขี้เกียจออกไปก็คือเราเปิด YouTube คิดว่าทุกคนก็มีโทรศัพท์ นะคะ แล้วก็มีอินเทอร์เน็ตนะคะ เปิด YouTube ดูนะคะ มันจะมี เยอะแยะมากมายเลยค่ะ คนที่เขามาทำเป็นคลิปออกกำลังกายให้เราออกตามนะคะ ก็ นะคะวอล่าอยากให้ทุกคนมารักตัวเองนะคะ ออกกำลังกายทำเพื่อตัวเองนะคะ เพราะว่า บางครั้งเนี่ย คนอื่นหรือว่าใครก็ตามที่เขารักเราเขาสามารถจะหาเงินให้เรานะคะ ซื้ออาหารให้เรา ซื้อเสื้อผ้าให้เรา ซื้อของแพงๆให้เราได้ทุกอย่าง แต่ว่า สุขภาพที่ดีของเราไม่มีใครซื้อให้เราได้นะคะ เหมือนที่เขาบอกว่าสุขภาพที่ดีไม่มีขายนะคะ ถ้าอยากได้ต้องออกกำลังกายนะคะ แล้วก็กินอาหารที่มีประโยชน์ด้วยนะคะ นอกจากที่การออกกำลังกายเนี่ยจะช่วยในเรื่อง หัวใจของเราหรือว่า ปอดของเราจะแข็งแรงขึ้นนะคะ กล้ามเนื้อขาแขนร่างกายเราจะแข็งแรงขึ้นเนี่ย จิตใจเราก็จะดีขึ้นด้วยนะคะ สุขภาพจิตนะคะ เพราะว่าเวลาเรา ออกกำลังกายเนี่ยมันจะหลั่งสารแห่งความสุขออกมานะคะ แล้วยิ่งเรามาสถานที่ที่ อย่างในสวนแบบนี้นะคะวอล่ารู้สึก มีความสุขมากนะคะ ได้สูดอากาศบริสุทธิ์แล้วก็มันได้อยู่กับธรรมชาติได้อยู่กับตัวเอง นะคะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ เดินไปพูดไป นี่คือเริ่มหอบแล้วค่ะ Oh, thank you. <laughs> เพื่อนๆทุกคนนะคะ หาเวลาว่างไปออกกำลังกายเพื่อตัวเองด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดี ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บต่างๆมาเบียดเบียนนะคะ สำหรับวันนี้ Wora ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ